สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองไม่หาย นึกกลัวคืนคมพ่อคารมชายที่หมายทำลายคิดลวงด้วยเล่ห์ ฉันคนมาจากท้องนาท้องไร่ พ่อเมืองกรุงใหญ่กลัวใจหันเห ลงเพลินกลิ่นสี เสียลืมพื้นเพ เหมือนฝั่งทะเลหลงเกลียวคลื่นลม ชีวิตเด็กสาวจาก ตจว เข้ากทม เพราะนามันลม ขายเสียงร้องเพลงบรรเลงลอยลมกลัวถูกหลอกชมยังอ่อนฉันเชิง สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองจะลืม ฉันนอนหลับฝันเสียขวัญกระเจิงกลัวเจอพระเพลิงเผาใจ ให้ตรม ชีวิตเด็กสาวจากตจว เข้ากทม เพราะหน้ามันลม ขายเสียงร้องเพลงบรรเลงลอยลมกลัวถูกหลอกชมยังอ่อนฉันเชิง สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองจะเลิง ฉันนอนหลับฝันเสียขวัญกระเจิง กลัวจะพระเพลิงเผาใจให้ตรม ขอบคุณมากค่ะ ก็ในขณะนี้นะคะท่านก็กำลังฟังเพลงนะคะจากชมรมคาราโอเกะของอุดรธานีนะคะชมรมคาราโอเกะจังหวัดอุดรธานีที่มานะคะดูแลผู้สูงอายุนะคะที่ในในแต่ละวันพุธวันเสาร์ วันพุธนะคะวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์เราจะมาขับกล่อมให้ท่านได้ฟังนะคะสามวันต่อหนึ่งสัปดาห์แล้วรายได้ที่ได้ทั้งหมดนะคะเราก็เอาไปช่วยผู้ที่อยู่บ้านพักคนชรานะคะเรามาทำบุญด้วยกันนะคะสุขภาพเราจะแข็งแรงเราจะมีความสุขกับการรับประทานอาหารจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขนะคะ